ទៅមកលើជាបងคนមកคนមកកា
ក្លូនទៅទៅមកណា
ជាដូឡូអស់មក មកអេរ៉ាទៅលើញ៉
ចិត្តមកអេរ៉ា
ចៅទី នេះឌី
ឡើងហ៎
แล้วก็ วางแค่อยู่เลย อ๋อเดิน ใจมันก็ดี มองใจก็ดีพุทธเมตตาเลย
แผ่เมตตา
พุทธเมตตา
จ้ะ
พุทธพุทธเมตตา ป้าธิกากับโมราทำดี เอสะนอกก็เกียมัน
จ้ะ
รอกูโอดมันเลยเอสะนอกก็เราไปพูดเราตบมาละได้ได้กว่าสิกว่า
จ้ะ
อ่าตอนมอง เคลิมาตอนที่ รอกำบกำกูเชโอด
จ้ะ
ก็เกียมองมาเลย
จ้ะ
ไอ้เจนก็จะละให้ชนะสงครามเป็นมงกอก เจนนก็ไม่จะมัวนั่นนู่น
จ้ะ
นี่ก็ที่ช่อง ที่สังเกตรัฐเลย
จ้ะ
ไอ้เป็นล่อนี่ก็นายเนาะเป็นล่อคือได้เลย อย่าได้แต่ภายในหมดเลยไอ้สั่งเตยเออไปเตยภาย เอ๊ะนายเตซ่าเนาะก็ดี แต่ทอดก็แต่โกลนจ่ายโน่นดิ เออนี่เพียสันนิษฐานต่อแต่โกลนจ่าย
จ้ะ
โกลนจ่ายก็ดีป่าที่กาก็ศีรษะเนาะอย่างคือดับดาวอ่ะ ไอ้ก็ดีจ่ายผมรอเราไปเจ๊กดาวจ่ายขัดกันนะอาดรอเลย
จ้ะ
เนี่ยมันคล้ายๆเชีย อ่าปางคอฝน
จ้ะ
อ่า พิวนก็อยู่กับต้นก็รอรอก็รอสัญญาสมุรอผัก
จ้ะ
ผู้เชียสำริดเลย
จ้ะจ้ะ
สำริดก็ดี เราให้ดังที่รองเก้าพิวนเนี่ยก็รองกันหนู
จ้ะ
ต่อรองสังเงีย
อ๋อ
มันต้องลองที่เท่าบ่
จ้ะ
เราให้ดังที่รองกับรองสังเงียที่ที่บ้านเลย รองต่อสังเงียที่ที่บ้านใจก็เริ่มเริ่มของเขาเลยรอก็ดีเดไอ้กลายไอ้กลายอ่ะ อ่า ไอ้นี่
จริง
เรากลูนตอนนู้ ก็ตอนตอนทำดี นายที่ซาโนก็ แต่กลูนมาลายดิ อ่าแล้วก็ก็จะนกเอจะลางเขาก็นี่ยอมมาดิ
จ้ะ
แล้วก็ก็เอรัดจิตเนมเนมเลย
จ้ะ
ในใจรัดจิตรัดแปรก็ตำมังทำเชียดี เรซี่มองเอ้ยนกจะลาเนาะ
จ้ะ
เอ้ยตามงัวก็ก็งัว หมูตามบู อ่าเจนกจะลาเนาะก็เชยเอ้ย น่ะเอรัดแปรก็ต่อที่ห้องทำปราเนี่ยในซ้ายจับปราวเนาะ
จ้ะ
แล้วก็นี่ยอมาที่ความปรางเนาะที่ยะระ อะไรกันยี่ปรมอยี่ระปรมอสร้างอะไรดีก็ต้องตาวัดมาเลย
จ้ะ
ไอ้แต่ออกปรับก็ เอรัดแปรก็ เอรัดแปรก็ดีอาโซนใหญ่ดีโซนในสี่เราไอ้จนจะลาก็ตังต่อขนาด
จ้ะ
ไอ้กิตตะยาก็เลยไอ้ลมใส่จนจะลาก็ปอก็
จ้ะ
วัฒนสงครามเลยปอ
จ้ะจ้ะ
ไอ้ก็เต็มกล้าก็ดี
ป่า
ธรรมดาเนี่ยก็งัววันที่สิบสองสิงหาเนาะก็ดีงัวไม่สิงหา
จ้ะ
แม่เลย
จ้ะจ้ะ
ไอ้เราไปแล้วถ้าตัวยังห้อมก็เอาไปได้น้ำนู่นสิงหา
จ้ะจ้ะ
วันที่ห้าสิงหาก็ที่เอราเอรากีก็เอาไปได้
จ้ะ
วันที่ปอนเอราวันที่ห้าก็ที่ต่องัวตำหนินี่ไอ้ที่วันที่เอ่อวันที่สิบสองสิงหาเนาะที่งัวเอราแปรสิฮะ
จ้ะ
ไอ้ยี่นี่ก็เอาไปได้แต่ไอ้เปล่าเนาะอย่าทำแตกเลย
จ้ะ
ที่บ้านจะนกจะละเดี๋ยวเอาปรับต่อตัญญาอย่างนี้ตั้งต่ออย่างตั้งเต้าอ่ะ
จ้ะ
เออเขาตั้งต่อก็ได้ก็ได้ที่ใจก็ตอนก็ได้เลยไอ้ที่เบี้ยก็นั้นแต่ต่อตอนน้ำชุดน้ำตูนั่นเนาะน้ำชุดน้ำตูนั่นเนาะก็ดี เนี่ยเราสอน ร่างที่ตีซ่า
สามันมันจ้ะ
เจ้าเนาะก็สวนนงนุช
อ๋อสวนนงนุชพัทยาแต่ชลบุรีเนี่ย
อ่าบ้านบ้านเราที่แกเจ้าก็เปลี่ยนต่อลุยน้ำชูอะไรเปลี่ยนตันเนาะที่สวนนงนุชกับป้าแต่นนมัวเนาะ
จ้ะจ้ะ
ไอ้ที่เนี่ยต้องกกไอ้สวนนงนุชก็ที่ ไอ้ก็เปลี่ยนเปลี่ยน ทำจะได้นี่สมัยสัญญาเรากลุ่มมันเลย
ลนมัน
อืมน้ำชูตัวนั้นแต่ดำละมอนที่ ตอนหานาเดซ่านบลองก็ก็คือได้ปานนอนได้มาเนาะก็ดีนี่ต้องคิดเลยได้ก็ได้โม่มาหัว ต้องกรอนก็ป้าถึงน้องตัวดีอร่อยที่ดอกปานายมาได้ ขับร้านบอกมาหลายเป็นมามาที่บางคนที่มาน้องได้เคย กุกกายอะไรก็เทศาเนาะ ไอ้มันในรองเจ้ามันเนาะที่ละพักได้กันจุจุปรางก็กรอบ แต่ก็สอนถ้าเขาในตัวนั้นอุ่นอัดนี่ มึงก็ปอกรอบดีมาดาว
ราชการไปโก้เนี่ยจ้ะ
แต่ก็
โก้ราช
ไอ้กูชนะทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เลย
จ้ะ
สอนกระ กบการเนาะ แต่ตรงนั้นเลยตรงนั้นก็ได้กอเกียมเลยที่บ้านสอนโอนแต่ว่า
จีโดจีโดแต่มา
เออ ยาระยาระ เด็กกอเกียมเราเดี๋ยวสอนเดี๋ยวโอน
จ้ะ
ยาระ เอาคือทำได้เราเด็กกับเดี๋ยวต้องมันในก็โก้ กาย ตัวข้างนอกก็ได้ชอบได้แต่คลาย แต่ก็หมด แต่งานเราทราบผู้อยากกับแพ้พวกมันช่วยด้วยกับเชื่อหาป้ามา เดี๋ยวดีอันนอกหาทางเรามานอกน้ำชูไปรับดาวละมอนสิมันโง่เนาะมันหลายเลยเห็นไหมโซนเราเชียงที่บ้านมัน เออที่แจ้งกันดีก็โทษก็จบนี้ก็ฮะเอราก็ต่างตัวนู้ตอยมุกลมมันใส่ซะฮะเดซ่าโนจะมันเมียงอยู่ เพราะว่าแต่กูคลายข้อนั่นเลยดาวมาหลาย
จ้ะ
เราก็ปอด เราก็หาปูกับไผ่นายเทซ่าเราสารเราก็ปรุงข้อปู
จ้ะ
แล้วถ้าแต่ก่อนปูเนี่ย តើតែខនមយ៉ាងលងមុំមុំឡំសាបុយយ៉ាររពប្រាញ់សានោះទីប៉ាដូចនេះដែរអាលោករាជការលោកសុខសុខសប្បាយដែរទេបអាមកវិញនោះ
ចា
មកវិញក៏ទៅសាមកដែរខោក៏បកមកទៅតែកន្លែងតនៅក៏មិនភូដែរ
ចា
តน้ำแร่
តែមករយเลย
เออ
តោน้ำแร่ป่า
เอ๊ะแต่ អញអូតនៅទៅក៏កចាំសាយក៏ដល់មកហ្នឹងអញមើលមកហ្នឹង
តទីញីសឹងចៅវ
ពីទៅ
ចា
ហើយទៅក៏ទៅញ៉ាហឡូនលោប៉ាយក៏ស្កាស្កានោះទីប្រោះក៏ប្រោះអាហ្មងគេស្ងាត់ ស្កាមក
មក កចៅនៅទីតែមករយ เลย
អឺ ពួកខ្ញុំកំធ្វើកចៅมันកំរយ
ចាចា
ឯឡាចាទៅទីអូក៏ធម្មតាទៅនិយាយថាពូតែបង្ការទីអាចកំនោះមកដល់យីប្រោះទីតែតែតែចប់តែឡើយងមកនេះងខំខំ
ខល បណាយយញីសងោ
ចា បោះ សោ
ទីនេះក
សងួនទ
អាត ងោត បារាំង
ី ងួ ងួក្របប្លត់ទីខនេះយរង
ចា
យរងួហយោមសាងួ
ចា
ងួមកដល់ងួសោទីអាសូញងួសតនុតតាមណៃអត់ដល់ហ៊ានខោនេះនៅបោះសោះអាសាញជីមកនេមត្រូវមកស
ចា
ចៅខោវ៉ានោះវងងួមកណា
ចា
អីទីពួយងួហាចាច់ណា
ចា
ចាចា
ចាច់គឺថាមេតា
แทะเมตตา โอ้แทะเมตตาแต้มเราก็ปล่อย เราต้องรางกับเราวอด
เราต้องปรางป่าใต้
เออเราวอดเราวอดอ่ะ
តា
พุทธะกระจายจ้าดิเด้พุทธะ
តាតា តារ
พุทธะกระจายเมตตาดิ
มา ปะยานยี่ตะวันกันเตียดาว นำ
កែពួយក៏លោកចែកតសាងឡាណា
จ้า
តទេឆាក៏ទេអាលោកគុណចែកគុណតគុណសាង
จ้า
ណាគុណតគុណតសាងតទេភៀមេតាតតែបវតអឡោអឡោគូនសនប្រកាណាចែក
ចា
ចែកតសាងមេអាចារ្យ <coughs> បោះការតដុតលួដុតតាក៏អោកាសាអោកាសាអោកាសាយោទោសោមហจิតេនពុទ្ធសមុយធម្មសមុយសង្ឃសមុយមេតោបយតោ
ចារយសមុ
បកេតោមយៈខមថាមេកដងទសងសុភ័យបាបងវិណោសនដោទុកតយងបយយោទសោមហจิតេនពុទ្ធសមុយធម្មសង្ឃសមុយមេតោបយតោអាចារយសមុយបកេត มเยขมาทามิสบเบปาบองเวโนสนดาวตาตยมบอยโยโตสามหาจิตเนพุทธสมุยธัมมสมุยสังฆสมุยเมตตาบอยดาว ปะเกตามเยขมาทาเมกดองเธอสังสเบปาบองเวโนสนดาว อีตอยบอยสาวเพเกเวอะเรหองสมมาสัมพุทโธ วิเจจาเรนะสัมปนุสังเกตาลุกาวิทุอนุตตรัง ธรรมสารถิสทาเทเวเมนุสนังพุทโธภะคะวะโต สาวะคาตาภะคะวะตาธัมโม สันติทิกาอากาลอยกาวเอหอยปอซอยกาวอาบนายีกาวปอจตองวิธิตเบอบุญหอยตอยสุปปะตอยปนเน เวตาสาวกาสังฆ จุปะตอยปนเนภะคะเวตาสาวกาสังฆ เญยปะตอยปนเนภะคะเวตา สังฆสามจิปะตอยปนเนภะคะเวตาสาวกาสังฆเยติตังจตารอยปริสยุกนิอตาปริสะภะคะเลเอสะ ภะคะเวตาสาวกาสังฆอาหุเนยาวเปหุเนยาวตะกิเนยาวอนเจ กนอยโย อนุตตรังปุญญาคิตังโลกสะตเอวังพุทธังสรันตันังธัมมังสังฆญาภิกขเว หยองเวจังพีตตังเวลือเมหองสาเวสาบยิสาตอยตอย พระเจเกปาริตังอะเรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะเว พุทธังภะคะวันตังอภิเวเทโมปะบุตุใจตัวที่ปะวอ
ปูนใจไม่ปรอปูนละงูไม่เสียใจ
สาวายข้าเต้าภะคะเวตาธัมโม ธัมมังนะโมสะโมยคุณธรรมไม่ปรอ
ปูนละงูปมเสียใจ
สาบะตอยปน ภะคะเวตาสาวกสังฆ สังฆังนะเมโม คุณอริยสังไม่ปรอไปโดยละงูปะเมเสงนะ ไอ้ที่
Nhỏ
ช่วยหย่อมละช่วยหย่อม
ปังแล้วเต้าไอ้จ้ะ
อ่าต่ออ่า
ทาง